รอบ Blind Audition ยังคงดำเนินต่อไป และในบรรดาเด็กๆที่มีความสามารถ นี่คือผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป
ชื่อเด็กหญิงชัญพัฒน์ทองสุพิมพ์ค่ะ ชื่อน้องเซน ตอนนี้อยู่ป .5 ค่ะ อยู่โรงเรียนอนุบาลเมฆบัณฑิต จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ทำไมตัวเล็กจังอะ
หนูไม่โต
<laughs> วันนี้มากับใครบ้างคะ
มากับแม่พ่อแล้วก็ป้าค่ะ
ป้าครับหลานร้องเพลงเพราะไหมครับ
ค่ะ เพราะค่ะ
เพราะมาก
ค่ะ เพราะมากค่ะ
ประมาณตอนป .2 อะค่ะ ย้ายโรงเรียนแล้วทีนี้วงดนตรีที่โรงเรียนเป็นวงดนตรีลูกทุ่ง ก็เลยฝึกร้องเพลงลูกทุ่งตั้งแต่ป .2 คนแย่ใจซื่อใจชื่อว่าไทย ชอบตั้งแต่นั้นมาเลยก็ร้องแต่ลูกทุ่ง
ค่ะ ก็ขอให้น้องเซนทำเต็มที่
สนุกกับการร้องเพลงลูกร้องให้มีความสุข
เก่งค่ะ
มียักหน้าด้วยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้กดให้หนูด้วยนะ หนู <laughs> อยากเข้ารอบลึกๆ อยากให้กดทุกคนเลย
ท่าประจำตัวเหรอคะ
ค่ะ
ฝึกมาจากไหนคะเนี่ย
ดูบ้างค่ะ แล้วก็เต้น ชอบเต้น
โอ้โห แล้ววันนี้เต้นด้วยไหมคะ
เพลงไม่เต้นค่ะ แต่ว่าถ้าโค้ชกดหนูจะเต้นให้ดู
โอ้ถ้าเกิดโค้ชต้องกดเลยนะจะได้เห็นหนูเต้นแบบนี้ใช่ไหมคะ
โอเค
ตอนนี้พร้อมที่จะขึ้นเวทีไหมคะ
โอเคค่ะ พร้อมค่ะ
ไปยังคะสู้ๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะไปเลยคนเก่ง
ไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลย พี่เอ๋ย นั่นจริงหรือเปล่า ไม่ลืมรักเราเมื่อครั้งก่อนนี้กี่เดือนกี่ปีก็ยังเฝ้า รอรักของเราเมื่อไร จะมา โทพี่มา กรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำขยันอย่างนี้ จะวอนคุณพ่อ ท่านเรียกให้น้อยแหวนเพชรแหวนพลอยนั้นไม่ต้องมีรักจริงคนดีจงรีบมาขอ จะรอถึงวันที่พี่จะมา พี่จ๊ะพี่จ๋า จงมาขอพ่อ น้องก็รักพี่อย่างสุดซึ้ง รักและคิดถึงจึงได้รออย่ามาร้องขอ คิดถึงอยู่เลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันนานเสียงเพราะจังเลย
โอ้
เสียงเพราะมาก
ชื่อเซนค่ะ
น้องเซน
เซนอายุเท่าไหร่คะ
10 ขวบค่ะ
10 ขวบ
เสียงสะอาดดีจังเลย
ใช่ต้นฉบับเป็นของใครครับรู้ไหม
พี่อัมพรแหวนเพชรค่ะ
จริงๆเพลงนี้เก่ามากแล้วก็วิธีเอื้อนแบบนี้เป็นวิธีเอื้อนที่แบบดั้งเดิมมีคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยเอามาร้องแต่ว่าเอื้อนแบบใหม่ซึ่งจริงๆ ถ้าจะเอาตรงๆโค้ชชอบแบบนี้มาก
10 ขวบเขาทอดเสียงเป็นขนาดนี้ก็เก่งมากละ
ได้คิดมาก่อนหรือเปล่าคะว่า จะเลือกใคร
คิดไม่ออก
สองคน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 
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเหรอคะ โอเค
คิดดีๆนะลูก
อ้าวฮะ อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะก็เตือนก็ไม่มีอะไรก็ต้องค่อยๆเราตื่นเต้นอยู่ไงคิดดีๆลูกพร้อมหรือยัง
นี่
พร้อมแล้วเดินมาเลย
ซื้ออีก
เดินได้เลยใช่ไหม
เดินได้เลย
เดินมาตรงกลางก่อนอย่าเพิ่งซ้ายอย่าเพิ่งออกมาตรงกลางก่อนมาตรงกลางก่อนแล้วค่อยก็ เอ้น่ารักมากเลยอะ
เอาละเว้ย สบายละ
โอ้โห
ตายแล้วบันไดลูกเดี๋ยวตกลงไป
ตายแล้ว
บ๊ายบายลูกเจอกันนะคะสวัสดีค่ะดูบันไดด้วยลูก
อยู่ถูกที่ละ
โอ้ ไม่เจอกันนานน่ารักจังเลย
เก่งมากลูก หยุดหยุดหยุดอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องคุยกันก่อน โอ้อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูกแล้วทำไมถึงเลือกพี่ซันนี่
พี่ซันนี่เหรอคะ ดูเข้ากับหนูดี
ดูเข้ากับหนูดี คงวัยใกล้ๆกันคงคุยรู้เรื่องนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัทรเศรษฐ์คุณเจริญนะครับ ชื่อเล่นชื่อพอสครับ อายุ 10 ขวบครับ ก็มีละครเรื่องในสวนขวัญครับ กับเรื่องที่นี้หัวใจมีเธอครับ ออกอากาศทางช่อง 3 ครับ
ร้องเพลงเป็นด้วยเหรอ
เป็นครับ
แล้วทำไมตอนถ่ายละครด้วยกันไม่เห็นเคยร้องให้ฟังเลย
ก็
อากบไม่บอกให้
อากบไม่บอกให้ร้องก็เลยไม่ร้อง
ก็คือตอนเด็กๆเห็นพี่ร้องครับแล้วก็อยากร้องมั่งก็เลยลองร้องฝึกร้องดู
คราวนี้ได้ทำอะไรอย่างที่แปลกออกไปแล้วทุกทีก็เล่นละครอย่างเดียวใช่ไหมคราวนี้ได้ร้องเพลงด้วยแล้วคิดว่าไหวไหมไหวไหมแล้วถ้าเกิดโค้ชหันมาหมดเลย3คนเลือกใคร
เอาให้เขาหันก่อนเลยครับแล้วเดี๋ยวค่อยเลือก
โอเค
ไม่มีใครหันก็ ปีหน้ามาใหม่ครับคือผมมาทำเต็มที่แล้วนะก็ช่วยหันมาฟังหน่อยนะครับ
มีจริงหรือ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่แรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจา ไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน แต่วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจเป็นเดือดเป็นร้อนจึงทรมาน ราวกับโดนมนต์แม่มนต์สะกดพลันนาทีนั้นฉันรักเธอทันใด รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ เปิดใจใครที่ฉันเป็นจากวันนั้น หัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง โอ้ สุดท้ายก็เข้าใจ มีอยู่จริง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อพอสครับพัทเศรษฐ์คุณเจริญครับ
พอสเลือกเพลงเองหรือเปล่าครับ
เลือกเองครับ
ยากไหมล่ะร้องรู้สึกยากไหมครับ
หายใจ
ยากไหมลูกรู้สึกยากไหมครับเนาะเพลงโตมากเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้าฝึกต่อไปพี่ปันว่าพอสก็น่าจะเก่งเนาะเขามีรสนิยมในการ
ใช่
ฟังเพลงการร้องตั้งแต่อายุเท่านี้เนี่ยน่าจับตาดูแล้วก็มองต่อไปโชคดีนะครับผม
เป็นไงครับพอส ฮะ
ครับ
พอส
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นมากใช่ไหมแล้วเพลงยากไปใจเย็นๆแล้วเพลง
เส้นใต้ไม่ชื่อ
ปีหน้ามาใหม่ปีหน้ามาใหม่นะโอ้หลานปู่หลานปู่